ทำไมมันวาง
ทำนี้บ้าง
พวกพร้อมแล้วครับจ่า
อยู่ไหนอะ มีแฮปปะของมึงอะ
ไม่มีไม่มีแต่
โอเคไม่เป็นไรกูหาที่เกิดแถวนั้นแล้วกูวิ่งไปหามึงแล้วกัน
ไอ้ไอ้ตรงจุดเราไม่มี
ไม่มัสยิดนี้มันปีนมันมันขึ้นข้างบนได้ไม่ใช่เหรอ
มึงจะ
ขึ้นขึ้นข้างบนนะ
ใช่ ขึ้นได้
เดี๋ยวไปหานะครับเพื่อน
ก็เอาคนนี้เลยก็ได้นี่
มึงกำลัง
ป่ะ
นี่เดี๋ยวพาขึ้นไปปะแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ๆออกเลยโดน
ชิปเป
มีอะไรที่เติมกระสุนให้กูได้ไหมกูไม่ได้หยิบกูไม่ได้หยิบอะไรมาเลยไอ้ที่เดี๋ยวยิงแม่งเลยเนี่ย
ไม่เปลี่ยนรถไงใช่ป่ะ
ไม่ได้นะต้องหากล่องกระสุนเนาะ
แล้ว
ใครมีเป็นไอเทอร์แมนไหม
ถ้า M M M โมอันนี้ได้ป่ะ
มี Rifleman ไหมล่ะ
กลัวกลัวเป็นไรเฟิร์แมน นี่ไง
นี่นี่นี่เอาเอางี้เอางี้เอางี้นี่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 
วางกระสุนได้เนี่ย
ง่าย
เรียบร้อย mortar on โอ้ขอบคุณครับ
เนี่ยเป็นเป็นตรงเนี้ย
มาจับป้อมเลยนนท์
รับทราบรับทราบ
เจอทางขึ้นตรงนั้นไหมครับ
มาเจ้าป้อมมาเจ้าป้อม
มีเว้ย
Mortar
ๆอะไรนะ
สูงแค่ไหนไม่รู้
incoming
mark หกยิงเลย
สาม
เอ่อกำลังยิง mortar ไปที่ mark หกนะครับพิกัดเอ่อชัวร์ไหมเอ่ยว่ามีคน
พันสี่ พันสี่ห้าสาม
โอเคครับ
พร้อมยิงยิงไงเลย
งั้นกำลังยิง mortar ไปครับ
พุ่ง
ได้ครับได้ครับเต็มที่ครับมันมันแต้มไม่พอนะต้องไปเอาแต้มก่อนนะมีมีเด็กส่งของไหม โอเคครับผม
เมาไปเลย โอเค มือไม่นิ่ง
ตรง observe ใช่ไหมครับ ตรงตรง observe ใช่ไหมครับ
เจออะไรมากิน อืมยัง ของเขาอะไม่อยากกิน
เปลี่ยน mark เปลี่ยน mark
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรพันสามร้อยพันสามร้อยแปดเจ็ด
บรรจุกระสุน
หกเจ็ด
โหลดแล้
ยิ
ว
ง ตีบอย
ตรง
เก่ง
อ่ะ นั่นสิ เรากินนี่ก็ได้จบ ก็เจ็บ เจ็บเยอะ ถุงหนึ่ง โอ้ ได้ดิ ไม่ได้ว่าอะไร
มังเป็นข้าศึก มังต้องถูกฆ่า
ฮะ เออ ก็นอนอยู่
จ้าผมอยากทราบรายงานผลว่าเป็นยังไงบ้าง
มอต้าลงโดนไหมครับ
กูอยากให้ยิง กูอยากให้ยิงแถวเนี้ยกดอะไรมาร์กวะกูลืม
กี่ป่ะ
กด
นี่ตรงตรงมาร์คซียังมีอยู่ป่ะไอเบม
มาร์กกูเหรอไม่มั่นใจแต่ดูให้ เดี๋ยวดู ยัง นอนอยู่เหรอวะ หายไปแล้ว
เสิร์ฟ
คิดว่าหายไปแล้ว
เฮ้ย
ออฟเซิร์
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
ฟเจอ บีเอ็ม
อะไร
พี
ไหน
เฮ้ย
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 ที่ไหน
โอ้ แม่งเอ้ยยิงไม่ทัน
สัตว์
ยิงไปก่อนเลยถ้าเป็นเพื่อนค่อยชุบ
โอ้โหมันยิงไม่ทันหรอกลงออกลงจากป้อมก็ยิงไม่ทันยิงแล้วตายเลย
ร่วง ยิงแล้วนอนยิงแล้วยิงแล้ว
กูกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ชุบเลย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 
ไอ้ชิกูก็งงว่าใครมันมายองหน้าแล้ววะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ป่ะสตูป่ะเออเนี่ยสตู
เออกูกูกูรู้กูรู้ว่าใช่เลยอ่ะไม่รู้อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ไม่แค่แค่มองหน้าแล้วมันก็ต้องยองต่อเดี๋ยวแปลก ไอ้
หมดแล้วหมดแล้วกูดูอยู่อยู่ข้างบน
มันก็ไม่แน่ใจว่าใช่เพื่อนมันหรือเปล่าไงไอ้เหี้ย
ไอ้ชี้ชุดชุดแม่งเหมือนกันเป๊ะเลยไอ้เหี้ย
กูดูไว้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปชุบให้
ก็กูก็งงใครใครมันมาชะเง้อหัวอะไรวะไอ้เหี้ยมันไม่ไม่ไม่น่าใครทำอะไรอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวลงไป
<laughs> ก็เฮ้ย
อ่าตรงมัสยิดอะเราเราดักทางขึ้นไว้หน่อยนะมันเริ่มมีศัตรูไปไปล้วงมอต้าแล้ว เราดักทางขึ้นไว้หน่อย
เสียงรถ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 
รถเราหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะ
ตอนแรกรถตอนมันจอด
ไม่ใช่
เออไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นขึ้นโทยิงเลยขึ้นโทยิงเลยรถอะ
ไหนพูดหน่อย
มัสยิดมา มัสยิดมา มัสยิดโดนบุก
อยู่แถวข้างหลังเลย หลังบ้านตรงกูที่กูอยู่อ่ะอ่าทิศสามศูนย์
ผมได้เสียงทาง เอ็นอี อ่ะ
ศูนย์สามเจ็ด
นี่มีคนบอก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 โดนบุกอยู่
มัน มันจอดอยู่นะอุ้ย
กูได้เสียงเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เจ๊
ชิบหายแล้ว
ทาง ทางน็อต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 
ตายหมดปะ
มันโดนมันโดน missile เหรอ
กูโดนยิงมันยิงจรวดขึ้นมาใส่กู
เมื่อกี้มัน
โดนรถยิงเหรอ
เออ ใช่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 
ใช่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 
มันยิงขึ้นมาข้างบน มันวิ่งมันวิ่งวนไปแล้ว
ยิงสวนขึ้นมาเลยอ่ะ
มัสมัสยิด มัสยิดอ่ามัสยิดมีรถวิ่งรอบนะครับมีใครไปเคลียร์ได้ไหมน่าจะป้อมเปิด
งั้นกูเข้าเลยแล้วกัน
จ่ามัสยิดเราโดน
วางแถบไปยังอ่ะวางที่เกิดยังวะครับ
รถหุ้มเกราะ วิ่งมาจากถนนทางเหนือ
ไม่ได้ไม่มีที่เกิดนี่หว่าเฮียกู
กี่วนวนไปทางเวสละ ไปไหนแล้ววะถ้าบอกทางเหนือเหรอ
กูต้อง วางนี้
อ่าเจอแล้วผมเจอแล้วล่ะแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นไอ้นี่อะดิ สิ เปลี่ยนได้ปะวะ เนี่ยเชน
ระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว
เลยครับ
เหี้ยยิงสวนขึ้นมางัดหน้ากูหายเลยสัตว์
ชี้มาสิบสี่
ซ่อมได้เลย
อยู่ไหนอะ เออตอนนั้นแหละตอนนั้นเออ มันมันมันลงไปหน่อย
ไม่มันเจาะไม่ใช่ไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่ รถติดจรวดรถ
ใครเล่น anti-tank หรือเปล่าอ่ะเราไม่ได้เล่น anti-tank กันดิ
ไม่มีเลย
จ้าจ้าจ้ารถติดจรวดมาอีกแล้ว
แถวเราเลยแถวแยกกู
เอ่อมีรถติดจรวดมารอบมาสยิดอีกแล้วนะครับ
สามแยกทาง เอ่อ นอตอีครับ ของอี
mark ได้ไหม mark ได้ไหมผมให้ mark ไปละ
observe ครับ observe วิ่งวิ่ง วิ่งเข้าไปหาสามครับ
ตั้งป้อม
อันนี้คือเรามีวิธีการยิงเหรอ
เฮ้ยช่วยอันช่วยอันนี้หน่อยช่วยตีหน่อย ช่วยขุดหน่อย
Engineer ทีมหกมาเอาเรดิโอ
มอต้ายิงยิงแดนได้ป่าวะ
ไหนวะ ใครเป็น engineer วะทีม
ทีมเรามีเหรอเนี่ยบิ๊กบิ๊กเลดปะ
เราอะ
บิ๊กเลดอะ
Blew up with C four.
เอ้ย
นี่โอเคเออบัวเป็นคนดูปีโบ
<laughs>
เฮ้ย กูทำแนวให้เพื่อนแล้วนี่เห็นป่ะกูมีประโยชน์ นนท์ดูดิ <laughs> กูทำสิ่งนี้ให้เพื่อนว่ะให้เพื่อนเขา
แล้วก็ได้
ซุ่มตรงนี้ได้
พวกบัสแมน ก็ใช้ได้อันนี้ไม่มีปืนกลปะ
กู ไม่มีมีหรือมีวะมีใช่ปะ
มี มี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 ให้วางตรงไหนให้วางตรงไหน
กูวางให้อีกอัน กูวางกันเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวกูวางปืนกลตรงนี้ให้ปะ
ฝั่งไหนตักขวา
เนี่ย
เนี่ยตรงโล่งๆนี่เลยเออ
ได้เดี๋ยววางเลย
ให้มันพ้นลงหน่อย
เดี๋ยวกูวางกระสอบให้ หลบเลยนนท์เอ้ยซับหลบเลยเดี๋ยวกูวางกระสอบก่อน เอ้า
มันวางไอ้พวกนั้นบนกระสอบไม่ได้
โอเคแค่นี้ ระวังนะ
งานแต่สีแก่หน่อย
เฮวี่มาชีนกันมาแล้ว
มันไอ้นี่ด้วยเนี่ยอันนี้มัน มีกล้องคูณสี่ด้วยปะใช่ปะ
มาละเสียงมา W W เสียงตกใจ
นั่นปะให้วิ่งอยู่กลางถนนนั่นน่ะเพื่อนปะ
ไหนวะทิศอะไรทิศอะไรขอทิศ
แถวนี้ แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีไม่มีแถวนี้ไม่มีเลย
ทีเจ็ดสอง เสิร์ฟน้ำครับ
เอส ดับเบิลยูเอส ดับเบิลยู
เอส ดับเบิลยู โอเคสองไงตอนนนเหรอ
เนี่ยเอาเอาเอาปืนกลเลยมึงขึ้นรางปืนกลเลยแล้วมึงยิงไปเลย เอส ดับเบิลยู อ่ะ
Medic, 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 swadika. Medic, help me.
ไปหามันหน่อยดิเฮีย
Swadika.
นะเห็นละใช่วะ
ยิงเลยยิงรถ
ไหนมันไหนมันลูกไหนอะ
เอ้า
I love Thailand. I love
เพื่อนเหรอ
medic.
เออเพื่อนไอ้เฮีย
มันอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนยิงผิดเปล่า ใครยิง
โอ้ยเฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษ
เมื่อกี้กำลังยิงมันเลย
ไหนมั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 นได้ลูก
เอ้ยเอาเอาเอามาต้าลงนี้เอามาต้าลงมาหกนี่ด่วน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 
I'm dying.
ผมขอโทษผมขอโทษ
Oh, medic.
สองร้อยสองสองร้อยสิบสองร้อยสิบรถช่วยหน่อย
ฮะ
สองร้อยสิบสองร้อยสิบพันห้าพันห้าพันห้าเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปชุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชุบนะ ยิงกดให้กูเลย
อันนี้แล้วกดใหม่แล้ว
ไอ้นี่มามาลงมาขุดคนหนึ่งดิลงมาขุดข้างล่างคนหนึ่ง
โอเคครับผม
สองสิบอ่ะ
ตรงไหนครับ
มันย้ายยัง
ลงมาขุดลงมาขุดเอ่อลงมาขุดโทคนหนึ่งลงมาขุดโทคนหนึ่งก่อนมันจะยิงสวนเข้ามาเร็ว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 
ขุดอยู่
นั่นไงเหี้ย
บนดาดฟ้าตำแหน่ง
อะไร
รถรถรถ
รถถังรถถัง
Oh, I'm dying. I need help.
คำดาโบคำดาโบ
ชุบแล้วบอกแล้วเดี๋ยวกูมา
มาชุบได้ป่ะชุบคนหนึ่งนะ
นี่ใครเอ่ย
ไอ้สับยีเป็น
อ๋อนี่เสียชีวิตไปแล้ว เปม นั่นนั่นนั่นยาเดี๋ยวประดัน
มี
เฮ้ยปอบก่อน
ที่เจ็ดสอง
ลากคานไม่ได้เหรอ ก็คุบชุบเป้งไปก่อนดีวะ ชุบก่อนแล้วกัน
ชุบก่อนชุบก่อน เรามี supply แล้วนี่มียาเราจำยาได้
เอาเอาดิดิไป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 มาคนเดียวพอไอ้ไอ้ไอ้โดนไปยิง mortar ไอ้นันชุบ
ไม่เป็นไรไอ้เปไอ้เปมไอ้เปมเปมชุบแล้ว ไอ้เปมรักษาตัวมึงไปชุบ
แล้วก็
เปมลุกขึ้นมาเร็วเข้านายไม่
ต้องมีคนขุดด้วยตอนนี้ไอ้ไอ้โทเนี่ยขุดขุดสองคนขุดสองคนไอ้นันไอ้นันช่วยไอ้เปรมขุดก่อน
ได้
อ๋อนี่ไงเอ้ยระเบิดระเบิดอยู่ กี่คือคนโดดลงมา
เสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้วสร้างเสร็จแล้ว
ทำไมกูไม่เห็นตัวรถเลยวะ เชี่ยอยากอยากอยากเล่น anti-tank อ่ะ มายังใครต้องกินยัง
ที่แทงมีคนเล่นแล้วปะมึงก็ลองไปเปลี่ยนที่กล่องอาวุธดิ
โอ้เต็มหมดเลยอ่ะไม่ได้เลย
ดีนะ
ปรับปรับไอเป็น auto นะปืนอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
นี่ไงมันจอดอยู่มันจอดอยู่เนี่ย
อุ้ยโอ้โหไอ้ซับเต็มๆเลย
โอ้
มันอยู่มันอยู่ทางขวาเราเว้ยเปรมไอ้ตรงที่เพื่อนมากับบีอ่ะ
แป๊บแป๊บ ขวาเหรอ
ตรงบีเลยอะตรงบีเลยอะ มันมียานเกาะนะอย่าโผล่ไปนะเว้ย
มันไอ้นี่ เออ มันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะมันมุมเรามันไอ้นี่ไม่ได้
เรดิโอโดนครับเรดิโอโดนยิง เรดิโอโดนเรดิโอโดนยิงมาตรง mark หกหน่อยครับยิง
เฮ้ยนี่มันจอด
mortar ลงมา mark หกหน่อยครับ
มันจอดเลยตรงนี้มันจอดเลยจอดโง่เลย
จอดนิ่งๆเลยมันจอดนิ่งๆเลย
ยิงลงหัวยังอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูยิงใส่มันเฉยๆมันมันหันมามองได้ไงวะ
กูปาระเบิดใส่แม่งเลย
กูก็เหมือนกันแต่กูปาไปโดน โวเคเดโลโวเคเดโล
โอ้โหถอยก่อน <laughs> ถอยก่อนนะ
<laughs>
เอาไอ้นายเป็นคนมาเหรอ
อาร์เทอรี่เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคน
มันเนียนมันเนียน
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
อยู่ไหนอยู่มึงเหรอ
ชั้นบนสุดเลย
แป๊บแป๊บกำลังไป
เออกูลวก
ไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นตามหลังกูมานะ โอ้ย